นะช่วยผมตักหน่อยโดนอะไรไม่รู้ ช่วยผมหน่อยโดนอะไรไม่รู้ ไม่ยอมขึ้นน้ำเลย
โอ้
อ๋อ
ขวางมาเลย
ขวาง ไอ้คันริมก็โดน นึกว่าโดนเสือใหญ่
ใหญ่นะ
อ้าวสองสามตัวเลย มันไม่กินน้ำเนี่ยผมเลยคิดว่าโดนไอ้เบิ้มด้วย
อยู่ว่า
ตัวนี้ไม่แน่ใจตัวนี้น่าจะไปแล้วมั้ง
ไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ได้เอาไม่ทัน
ปลาไม่อยู่ปลาไม่กิน
ไม่ใช่ว่าปลาเต็มเข่งแล้วเหรอ
เหยื่อเขาดี
หลุดกลางคลองอีกเด้อ
นานๆจะได้แต้มได้แต้มมาก็นั้นหลุดอีกใช่ไหม
ก็จริงๆมันสะบัดสะบัดหลุดแม่งอยู่กลางคลองข้างหน้า
ปลาพุดดีจังนี้
ข้างหน้าลองอยู่มีตัวเข้าห่างๆอย่างนี้
สวยๆนะ
ครับ ไอ้สวยตรงเนี้ย
นี่มาอีกแต้มหนึ่งนะครับ
หลังต้องแอบมาตรงนี้บ้างแล้ว
ผมตีก็ตียัดอยู่ตรงนี้ ก่อนมันไม่เคยดังหรอกตรงเนี้ยผมลงไปในกลุ่มของสามอ่ะ ก่อนไปดังอยู่แถบนู้น
ใช่
พอผมไปลงเอ้าอันนี้เอาแล้วอย่างนี้ก็น่าสนอยู่ อันนี้ยังไม่ทันได้เก็บเลยเนี่ย แต้มใหม่เข้าอีกแล้ว นี่ใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
เหยื่อของผมเองครับ
อ๋อ ก็ได้อยู่อย่างนี้มีแต้มเข้าห่างๆซึ่งนี่ก็ถือไม่ห่างนะ
เพิ่งมากินตอนนี้ครับ เช้า
นี่ก็นั่งตั้งแต่เช้าก็เงียบตั้งแต่เช้
เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผม ผมได้มาจากตรงนู้น2 ตัว
เฮ้ยไปแล้ว
กว่าจะได้แต้มมา
มาอีกแต้มนึงนะครับผม แล้วก็ลงน้ำอีก1 แต้ม
ทำช่องด้วยเหรอเนี่ย
ครับผม
ชื่ออะไรครับเนี่ย
น้าไก่หมาแก่ฟิชชิ่งครับ
อ๋อ
ถ้าในกลุ่มนวะผมก็ส่งเหยื่อหมาแก่แหละเหยื่อของผม
อืม
โอ้เก็บกองเก็บกอง กำลังจะเอาปลาใส่กระชังนะครับเพื่อนๆได้มาอีกแต้มหนึ่งนะครับ เอาแล้ว โอ้
ทั่วมาเลยนะ ได้อย่างเงี้ย
เฮ้ยตัวไหน มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเพื่อนๆตัวเล็กๆนะ แต่ได้สักแต้มหนึ่งนะไก่ก็จะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวจะเก็บของแล้ว ขวางอีกแล้วมั้ง
นะ
กินขวางก็แบบไม่รู้
ติดตัวไปสองตัว มาหนักตึบมาเลยนะ
ทันกันเหรอ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
และนี่ก็เป็นผลงานปลารวมของน้าไก่วันนี้นะครับผม หมายนี้ 11 โมงถึงบ่ายโมงครึ่ง